เนื้อนุ่มๆเนื้อเน้นๆเลยนะครับผม
อืมครับผมนี่คือไม้ละสิบบาทใช่ไหมครับพี่
ไม้ละสิบบาทนะครับ มีโปรด้วยนะครับ เนี่ย ถ้าดูรายการนี้หกฟรีหนึ่งนะครับ
โคขุนแน่นๆเลยนะไม่มีอย่างอื่นเลยนะ
แน่นๆเลยไม่มีอย่างอื่นเลยครับ
คือไม่มีข้าวเหนียวไม่มีอะไรนะ <laughs> ครับผมโคขุนอย่างเดียวเลยนะครับผม
ไม่มีข้าวเหนียวครับโคขุนอย่างเดียวเลยครับผม ใช่เดี๋ยวกินข้าวเหนียวเดี๋ยวอิ่มนะครับซื้อแฟรนไชส์ก็อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ
เขาก็จะ อืมครับผม
ซื้อป้ายซื้ออันนี้ก็ ประมาณสามพันก็จะแถมให้ห้าร้อยไม้
ถ้าติดต่อแฟรนไชส์นี่คือ ติดต่อได้ทางไหนครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอนถ่ายคลิปนะครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดนัดสตาร์ไนท์บาซ่านะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยสี่นะครับ
ที่เบอร์รายการตลอดด้วยนะครับเนี่ย
นี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้าน เนื้อย่างโคขุนนะครับ นี่ อร่อยนุ่มติดมัน
อ่า
ครับผมไม้ละสิบบาทใช่ไหมครับพี่
ไม้ละสิบบาทครับหรือสโลแกนบอกนุ่มชุ่มลิ้น
อ่าครับผม นี่นุ่มชุ่มลิ้นนะครับสวัสดี
อ่า นุ่มชุ่มลิ้น
พี่ด้วยนะครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีครับผมจักรพงศ์ครับชื่อกบนะใช่ครับใช่พี่กบครับ
พี่จักรพงศ์นะครับชื่อพี่กบนะ ครับผม ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับพี่
ย่างเนื้อครับเนื้อย่างโคขุนนะครับเนื้อนุ่มๆเนื้อเน้นๆเลยนะครับผม
นี่ อืมครับผมนี่คือไม้ละสิบบาทใช่ไหมครับพี่
ไม้ละสิบบาทนะครับมีโปรด้วยนะครับเนี่ยถ้าดูรายการนี้หกฟรีหนึ่งนะครับ
หกชิ้นฟรีหกหกไม้ฟรี
หกฟรีหนึ่ง หนึ่งไม้ใช่เจ็ดไม้หกสิบบาทครับผม
หนึ่งไม้โอเคครับผม ครับผม
อืม
นี่ก็พิกัดตลาดนัดสตาร์ไนท์บาซ่าซอยสี่นะครับท่านผู้ชมนะ
ใช่ครับซอยสี่ครับผม
ร้านเนื้อโคขุนโคขุนแท้เลยนะ
เนื้อโค ครับผม
นี่คือเรารับมาจากไหนครับพี่
อันนี้เป็นแฟรนไชส์โคขุนโดยตรงเลยครับเขาจะมาส่งนะครับ
เขาจะมาส่งนะครับผม
ใช่เนื้อย่างก็จะเป็นแพ็คนะครับ
อืมครับผม
แพ็คนี้หมดแล้วเนี่ยเหลือแพ็คสุดท้าย
หมดแล้ววันนี้วันนี้ลงลงกี่แพ็คครับวันนี้
วันนี้ลงแปดแพ็คนะครับ
แปดแพ็คนะครับผม
แปดแพ็คก็สี่ร้อยไม้
อืมครับผมนี่นะครับ
โอเคครับ
เน้นเนื้อเลยนะนี่เนื้อย่างโคขุน
ครับเน้นเนื้อเลยนะครับโคขุน
อ่า
แปดแพ็คสี่ร้อยไม้นะครับ
ชุดนี้ก็ที่ย่างเสร็จแล้วนะครับผม
ใช่ นี่ย่างเสร็จแล้วนะครับนี่ก็สุกแล้วนะครับร้อนๆอ่าร้อนๆเลยนะครับ
ครับผม ครับผมร้อนๆเลยนะครับ นี่พี่เขาบอกว่าถ้าใครดูที่ช่องตะลอนถ่ายคลิปนะครับที่
วันต่อวัน ใช่
ถ้าบอกว่ามาจากช่องตะลอนถ่ายคลิปนะครับ
ครับ
ซื้อ
ซื้อหกฟรีหนึ่ง
หกฟรีหนึ่งนะครับ
ใช่เท่ากับเจ็ดไม้หกสิบบาท
อืมครับผมนี่พี่พงษ์นะครับใจดีมากๆเลยนะครับ
ไม้ละสิบบาทนะครับ
พ่อค้าน่ารักนะครับผม
ใช่
นี่ร้านก็อยู่ที่ซอยสี่นะ
ก็ ซอยสี่ครับ
ครับผมนี่พี่ก็จะย่างไปเรื่อยๆนะครับ
ย่างไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
จะปิดก็เนี่ยเดี๋ยวหมดก็หยุดแล้ว นะครับ
อืมวันนี้จะหมดแล้วนะ
ใช่ก็คือ มาสามทุ่มไม่เจอ ต้องมาอย่าเกินสองทุ่มครึ่งเพราะหมดจะหมดก่อน
<laughs> ครับผม ร้านเปิดกี่โมงครับพี่
ร้านเปิดสี่โมงเย็นนะครับ
เปิดสี่โมงเย็นนะ
ใช่สี่โมงเย็นครับ
ครับผมวันนึงคือเราขายได้กี่ไม้ครับเยอะสุดเลย
วันหนึ่งประมาณสี่ร้อยไม้ถ้าเยอะสุดก็ห้าร้อยไม้
สี่ร้อยไม้เลยนะ เยอะสุดห้าร้อยไม้เลยนะครับผม
ใช่ครับถ้าถ้าบางวันห้าร้อยไม้
อืมครับผมนี่คือโคขุนแน่นๆเลยนะไม่มีอย่างอื่นเลยนะ
แน่นๆเลยไม่มีอย่างอื่นเลยครับใช่
คือไม่มีข้าวเหนียวไม่มีอะไรนะ
ไม่มีข้าวเหนียวครับโคขุนอย่างเดียวเลยครับผม
<laughs> ครับผมโคขุนอย่างเดียวเลยนะครับผม
ใช่เดี๋ยวกินข้าวเหนียวเดี๋ยวอิ่มนะครับเออ
เขาก็จะ ครับผมนี่คือ
ครับ
เขาจะมาแบบนี้เลยใช่ไหมครับพริกหรือว่าพริกเรา
ใช่เขาจะ
มา
ไม่เราจะไม่ได้ผสมอะไรเลยเรามีหน้าที่ย่างอย่างเดียวใช่เขาจะส่งให้เราเราก็ไม้เราก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ทำ
อ๋อคือเราเอามานี่คือเอามาย่างอย่างเดียวเลยนะ ครับผม อ่านี่นะครับ
ย่างแล้วก็ขายอย่างเดียวครับ
ร้านนี้นะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะ
ใช่ร้านนี้ครับ ใช่โคขุนเน้นเนื้อนะครับเนื้อนุ่มชุ่มลิ้นเลยนะครับผม
ครับผม อืมนี่นะครับสโลแกน
ใช่
เนื้อนุ่มชุ่มลิ้นนะครับ
โคขุนของแท้ต้นตำรับนะครับ
ครับผม
ในเมืองระยองอร่อยสุดๆเลยครับผม
นี่นะครับ
ใช่เจ้านี้เจ้าเดียวนะครับเน้นเนื้อ
ที่สตาร์เลยนะครับเนี่ยร้านนี้นะครับเจ้าเดียวเลย
ของแท้ ที่สตาร์เลยครับมีเจ้าเดียวครับซอยนี้นะครับ
ครับผม
ของแท้ครับ แวะมาชิมได้นะครับ รับประกันความอร่อย
อืมครับผมพี่พงษ์รับประกัน
ชิมฟรีก่อนซื้อได้ด้วย
<laughs> แน่นอน
ใช่คือไม่อร่อยไม่ต้องซื้อ
อ่าครับผม
ใช้สิทธิ์ฟรีไปเลยหนึ่งไม้นะครับ
นี่พ่อค้าใจดีขนาดนี้นะครับต้องมา
ใช่ครับ
อุดหนุนต้องมาชิมมาลองได้เลยนะ
การันตีความอร่อยครับ ได้ครับ
นี่พี่เขาจะย่างร้อนๆเลยนะครับ
นี่ย่างร้อนๆเลยครับ ร้อนทุกไม้
ช่วงนี้เป็น อากาศหนาวๆเย็นๆด้วยนะอ่ามากินของร้อนๆนี่คือ
ใช่ครับ สุดยอดครับผมใช่ครับ
สุดยอดเลยนะ
เนื้อย่างคลายหนาวเขาบอกเออ
อืม นี่เลยครับครับผม
ใช่ เนื้อนุ่มชุ่มลิ้นกันไปเลยครับผม
จะบอกว่าโอ้โหพ่อค้าร้านนี้โอ้โหน่ารักเลยนะครับผมใจดีมากเลยนะ
ครับ ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องชิมให้ดูเลยนะ
อ่า ชิมเลยครับ ชิมเลยชิมสิ
นี่ไม้หนึ่งไม้หนึ่ง
หนึ่งไม้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมชิมให้ดูครับผม
อ่า ชิมเลยครับ ชิมเลยอร่อยนุ่มชุ่มลิ้นเลยครับผม
อ่าโอ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ชิมให้ดูนะครับ
ใช่ ชิมเลย
นี่คือเป็นเน้นเน้นเนื้อเนื้อนะครับเนื้อโคขุนแท้นะครับ
ครับดูครับ รับรองรสชาติไม่ผิดหวังครับ หอมด้วยครับอร่อยจริงครับผม
อืม ครับผม ร้อนๆแล้วครับ
ใช่ ไม่อร่อย รับรับประกันไม่ถึงสี่ร้อยไม้แน่วันหนึ่ง
อืม ครับผม
ใช่
ขายดีมากเลยครับวันหนึ่งนี่คือสี่ร้อยไม้ถึงห้าร้อยไม้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
นี่คือไม้ละสิบบาทนะครับเนี่ยไม้ใหญ่เลยนะ
ไม้ละสิบบาทครับ ไม้ใหญ่ๆครับหกฟรีหนึ่งด้วยนะครับ
ครับผม
ถ้ามาดูคลิปนี้
อืม
รับไปเลยครับผม อร่อยแน่นอนครับ นุ่มชุ่มลิ้นแน่นอน
โอเคครับลูกค้าครับเชิญได้นะครับผม
ได้เชิญได้นะครับเนื้อนุ่มๆชุ่มลิ้นเลยครับโคขุน
อืม ครับผม
โคขุนของแท้นะครับ เลือกได้เลยครับผม
อืมไม้ใหญ่แน่นจริงๆครับ
ได้ไม้ใหญ่แน่นๆครับ ได้ครับ
อ่าลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับ
มันๆเลยครับผมนะครับ แต่สามไม้นะครับ เอาอื่นไหม
นี่สวัสดีคุณลูกค้าด้วยนะครับผม
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนี่ครับวันนี้เอากี่ไม้ครับวันนี้
สามไม้ครับขอบคุณครับ
สามไม้นะครับ ขอบคุณครับผมเดินทางปลอดภัยครับผม
ครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ เนื้อนุ่มชุ่มลิ้นครับผมโคขุนรับลมหนาวครับ
อืมหลังจากที่ชิมให้ดูแล้วนะครับ
เป็นไงครับ
สุดยอดเลยครับแน่น
แน่นนุ่ม
ครับผมคือหมักได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ หนึ่งนะครับ
หกฟรีหนึ่งนะครับ
เอากี่ไม้ดีครับ
วันนี้ลูกค้าเอากี่ไม้ครับผม
หกได้เจ็ดไม้เลยนะครับ
เอาหกเลยนะครับ นี่ได้เจ็ดไม้นะครับผม
เนื้อนุ่มชุ่มลิ้นเลยนะครับ ไม้ใหญ่เนื้อเน้นๆเลยนะครับ
นี่เดี๋ยวสัมภาษณ์ลูกค้าก่อนสวัสดีลูกค้าด้วยครับมาจากไหนกันครับ
ระยอง
อยู่ระยองนะครับผมมาเดินตลาดในสตาร์ไนท์บาซ่าบ่อยไหมครับ
ระ ระยอง
ร้านนี้เป็นไงบ้างครับเคยมาอุดหนุนไหม
เคยค่ะ ไปประมาณทุกวัน
อ่า
มาทุกวันนะครับผมนี่ลูกค้าประจำนะครับ
ใช่เห็นไหม ใช่ลูกค้าประจำจำหน้าได้สวยๆอย่างเงี้ย
ครับผม ครับผม
กินโคขวนไอ้โคขุน
โอเคโคขุนนะครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับการน้าเชิญใหม่โคขุนครับ
ครับผม โคขุนนะครับ
เนื้อนุ่มชุ่มลิ้นครับหกปีหนึ่งครับผมครับตลอนชิมมาครับ
อ่า
ออกรายการได้เลยครับไม้ละสิบบาทครับ
นี่นะครับไม้ละสิบบาทนะครับผม
หกปีหนึ่งครับ
โอ้โหขายดีเลยนะครับนี่นะครับนี่คุณพ่อค้าบอกเลยนะครับว่าวันหนึ่งนะครับ
สี่ร้อยครับ
สี่ร้อยถึงห้าร้อยไม้กันเลยทีเดียว
ไม้นะครับปีหนึ่งไม้นะครับ
อืม พี่พงษ์นะครับนี่พ่อค้าน่ารักใจดีนะครับ
ใช่ครับ
หกไม้ฟรีหนึ่งไม้นะ
ใช่ครับผม
นี่คือเป็นโปรช่วงนี้เลยไหมครับ
โปรช่วงนี้เลยครับ
ช่วงนี้เลยนะ
ใช่ครับหกปีหนึ่งครับ
ครับผม
อ่าหนึ่งร้อยบาทพอดีครับ สิบเอ็ดไม้นะครับ
ถ้าช่วงปีใหม่นี้จะแถมเยอะกว่านี้หรือเปล่า <laughs> ต้องดูต้องรอต้องคอยตามติดตามตอนต่อไปนะครับ
<laughs> ต้องติดตามตอนต่อไปครับ
อ่าแล้วพี่พงษ์ก็ย่างเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ใช่ย่างเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวถามเลยนะครับ นี่หม้อนี้กี่บาทครับเนี่ย
อันนี้ประมาณ สี่พันแปดร้อย นะครับ
สี่พันแปดนะอ่าครับผม
ใช่ครับ อ๋ออ่าไม่รวมเตานะครับ
ไม่รวมเตานะครับผม
ใช่ครับ
นี่
เตาก็ประมาณพันกว่าบาท
เตาพันกว่าบาทนะโอเคเลยครับผม
ซื้อแฟรนไชส์ก็อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ
อืมครับผม
ซื้อป้ายซื้ออันนี้ก็ ประมาณ สามพัน แล้วจะแถมให้ห้าร้อยไม้
ถ้าติดต่อแฟรนไชส์นี่คือ ติดต่อได้ทางไหนครับผม
ที่เบอร์นั่นเลยครับ
เบอร์ทางหน้าร้านเลยนะ
ใช่ หน้าร้านเลยครับผม
นี่นะครับ ติดต่อแฟรนไชส์นะครับสนใจแฟรนไชส์นะ
ใช่สนใจแฟรนไชส์ได้เลยครับ
เบอร์ศูนย์เก้าสาม เก้าเก้าเจ็ดเจ็ด แปดสามแปด นะนี่นะครับ เบอร์โทรแฟรนไชส์นะโทร
เนื้อนุ่มๆเลยอร่อยอร่อย
ใครที่สนใจแฟรนไชส์นะครับกำลัง มองหาอาชีพอยู่นะครับนี่นะครับ
ใช่ใช่
ครับผม
นี่ตลอดถ่ายคลิปแล้วพี่ออกรายการนะครับเนี่ย
นี่ครับขายดีเลยแหละกันเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับชุดนี้เท่าไหร่ครับพี่
ครับผม ชุดนี้หกสิบบาทครับเจ็ดไม้ครับ
หกสิบบาทนะครับเจ็ดไม้นะครับนี่นะครับหก
ใช่ครับ ใช่ครับร้อนๆเลยครับ
ไม้แถมหนึ่งไม้นะครับ
ใช่ครับผม
นี่ของลูกค้าสองท่านนี้นะครับ
สองท่านนี้ครับ
ครับผม
มาอร่อยกันเลยครับผม รับการความอร่อยมาจากทางไหนครับ อยู่แถวนี้นะครับโอเค
อยู่แถวนี้นะครับผมโอเคครับผม
ได้เลยครับ
นี่นะครับลูกค้าก็มาอุดหนุนเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับผม
ขอบคุณมากนะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับผมขอบคุณครับ ฝากร้านโคขุนเน้นเนื้อนะครับซอยสี่สตาร์นะครับผมข้างอ่า ฝั่ง ไว้อะไรนะ อะไรนะเขาเรียกสโนไวท์อ่าฝั่งสโนไวท์นะครับ
อ่าครับผม
โอเคนะครับขอบคุณมากครับมาอุดหนุนได้นะครับหกปีหนึ่ง
ครับผมครับผมพี่ อ่า ครับผมพี่พงศ์ก็ขายที่นี่ทุกวันนะครับผมก็มาอุดหนุนพี่พงศ์ได้นะครับ
ขอบคุณครับ ครับผมทุกวันครับ สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มครับ
ครับผมก็วันนี้ก็ตลอดถ่ายคลิปนะครับก็ขอขอบคุณพี่พงศ์ด้วยนะครับที่ให้มารีวิววันนี้นะครับก็
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอให้ขายดีๆทุกวันนะครับผมครับผมโอเคครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตะลอนถ่ายคลิปให้ด้วยนะครับผม
ครับผม ครับ เยี่ยมครับ